กุมารน้อย กุมารน้อย อยู่บ่ครับ กุมาร เอากุมาร กุมารมานี่หน่อย กุมารมานี่หน่อยเร็ว เอานะครับ เอาหยิบธูป หยิบธูปให้ เอากุมารหยิบธูป โอเค กุมาร เอานะครับ พี่น้อง กุมารน้อยนะครับ กุมารน้อย เอาหยิบธูป เอาธูป เด้ นี่นะครับ กุมารน้อยหยิบธูปมาแล้ว ธูปตัวนี้นะ สิเป็นธูปเฮงเนาะลูก ปังบ่นี่ ปังบ่ลูก ปัง โอเคนะ อันนี้นะครับ พี่น้อง ต้นเพกานะครับ ต้นเพกานะครับ ต้นเพกา หรือต้นลิ้นฟ้าเฮานะครับ ต้นลิ้นฟ้าเฮานะครับ ผม ครับ ต้นลิ้นฟ้าเฮา ซึ่งออกเป็นหอนพญานาคนะครับ พี่น้อง นะครับ ออกเป็นลักษณะคือหอนพญานาคนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อาจสิสูงไปแน่จักหน่อยนะครับผม ซึ่งมงคล88 Channel นะครับ ได้ยินข่าวนะครับ ได้ยินข่าว พี่น้องเพิ่นบอกมานะครับ มงคล88 Channel บ่ได้รอช้านะครับ บ่ได้รอช้านะครับ เพื่อสิมาหาแนวทางไปฝากพี่ฝากน้อง ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นี่เนาะครับเนาะ พอได้ยินข่าวมาว่าพี่น้องเพิ่นมาส่องนะครับ เพิ่นมาส่องในงวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นก็มีโชคนะครับ บางคนก็เห็นเป็น 06 บางคนก็เห็นเป็น 70 นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ หม่องเพิ่นส่องนะครับ หม่องเพิ่นส่องนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้ช่วงกลางวันเนาะครับ ช่วงกลางวันนะครับผม เอาไว้ช่วงเย็นๆ นะครับ ช่วงค่ำๆ มงคลสิได้มาทำการขอนะครับ ทำการขอ แต่ตอนนี้ฮู้สึกว่ากะเห็นอยู่เลยพี่น้อง เห็นเป็นเลข เห็นเป็นเลข 583 พี่น้อง 8 อยู่ด้านล่างนะครับ 583 นะครับ 583 หรือด้านบน ด้านบนเหมือนกับมี 6 อยู่ มี 6 อยู่ตัวหนึ่งนะครับผม 583 เอาไว้ช่วงประมาณตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้มาถ่ายช่วงกลางเว็นประกอบให้กับพี่กับน้องไว้ก่อนเนาะครับเนาะ เอาไว้ช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางคืน สาธุ ไอ้ค่ำมากอะ ตกคำมากกับมาตาม ไอ้คำเบานะครับพี่น้องนะครับ มาไอ้ขอแนวทางไปฝากพี่ฝากน้องนะครับกับต้น เพกานะครับต้นเพกาต้นลิ้นฟ้าของเฮาที่ เป็น คล้ายๆออกช่อคือพญานาคนะครับเนาะเอานะครับผมสิทำการขอกับ ภูมิเจ้าที่เจ้าสถานที่เพิ่นเลยนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ สาธุสักเคกาเมจลูเปคิริสิขะละตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเปละเถจะคาเมอลุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาคละทละวิสเมยัคขะขันทัพพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา อิติปิโสวิเสเสอิติเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธปิติอิพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ สาธุเด้อท่านพ่อเทวดาอารักษ์ทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่เจ้าสถานที่ พระภูมิเจ้าสถานที่ทั้งนี้ ที่สิงสถิตอยู่ณ สถานที่แห่งนี้ ท่านพ่อปู่ท่านเจ้าปู่เจ้าย่า ที่ท่านให้ความซุ่มเย็นอยู่ณสถานที่แห่งนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ ลูก ได้ <coughs> แต่งขันหานะครับแต่งขันหา มาขอแนวทางมาขอโชคนำในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นี่นะครับเนาะ ไปฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนครับแฟนช่องที่เพิ่นได้เบิ่งที่เพิ่นได้ชมอยู่นี่นะครับผม ขอตัวเลขนะครับ3ตัวเด็ดๆนะครับ3ตัวเด็ดๆ2ตัว2ตัวลางน้ำนะครับ2ตัวลางนะครับ มาขอแนวทางน้ำกับขอให้เจ้า สถานที่เจ้าปู เจ้าย่าที่อยู่นี่มาขอเสียงท่ายเสียงถูกนะครับเสียงถูกตัวเลขนะครับกระยิบ โตเด็ดเด็ดโตปังปังออกมานะครับ ขอ โตหิ่งหิ่งปังปังเด็ดเด็ดมาเด้อครับเด้อ นะครับเด้อขออนุญาตปักธูปก่อนครับผม หยิบธูปแล้วเด้อเอาเด้อพ่อปู่เด้อขอเสียงขอแนวทางน้ำเด้อ เปิดออกมาเด้อเปิด ทรัพย์เปิดสมบัติเปิด เงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดตัวเลข3ตัวเด็ดๆ2ตัว เฮงๆในงวดวันที่16พฤศจิกายน2565เด้อครับเด้อเอาให้เพื่อนได้เห็นเพื่อนได้เข้ามาเบิ่งให้เพื่อนได้ซาได้ลือ ในบารมีของ พ่อปู่แม่ย่าเด้อสาธุเด้อสาธุกับแนวทางนะครับ ซึ่งนะ มื้อนี้ก็ได้อัญเชิญ อันนี้เด้อพี่น้อง เป็น โบกปูนโบราณนะครับโบกปูนโบราณของบรรพบุรุษนะครับแล้วก็เป็น คดนะครับคดหวานนะครับคดหวานนะครับคดที่เกิดจากพืชนะครับคดกลายเป็นหินสาธุนี่นะครับ ของศักดิ์สิทธิ์ในที่แห่งนี้นะครับเอามาขอให้แผ่พลังมาแผ่ บารมีมานะครับอันดับแรกขอ ในขั้นตอนแรกขออธิษฐานขอเสียงถูกก่อนนะครับ เอานะ กุมารน้อยกุมารน้อยอยู่บ่ครับกุมารกุมารมานี่หน่อยกุมารมานี่หน่อยเร็ว เอานะครับ ขอ เอาหยิบธูปหยิบธูปให้ เอากุมารหยิบธูปโอเคกุมารเอานะครับพี่น้องกุมารน้อยนะครับกุมารน้อยเอาหยิบธูปเอาธูป เดนี่นะครับกุมารน้อยหยิบธูปมาแล้วธูปตัวนี้นะจะเป็นธูปเฮงเนาะลูกปังบ่นี่ ปังบ่ลูก ปังโอเคนะครับโอเคนะครับ กุมารน้อยบอกว่าปังครับ3ตัวเด็ดเด็ดละครับในงวด วันที่16อ้าว กุมารเพิ่นก็ได้หยิบ ธูปมาให้แล้วครับรอสักครู่นะพี่น้องนะครับ อดใจรอครับผมลุ้นไปน้ำกันครับ ขอ จุดธูปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รอสักพักครับพี่น้องอดใจรอสักพักอดใจรอครับ โอเคนะครับธูปกับ จุดเสร็จเรียบร้อยรอลุ้นไปนะกันครับพี่น้องรอลุ้นไปนะกันเอาเด้อท่านพ่อปู่ พ่อปู่เจ้าสถานที่นะครับปู่ย่าเอาออกมาเด็ดๆนะครับ3โตเค็งๆไปเลยครับ3โตเค็งๆนะครับผม สาธุนะครับเอาพี่น้อง ในขั้นตอนต่อไปเฮากลับมา มาขอใน มาเบิ้งครับ มาลุ้น อันนี้นะการมาส่งไปนะกันนะครับ อ๋อสามตัวเด็ดเด็ดเปิดออกมาเด้อปูเด้อ ปูยาเปิดออกมาครับ
เปิดออกมาเลย
น่ะ
หน่อยก็ได้
ตัวบอก เรียกหยัง
ยังหูจะบอกหน่อยก็ได้
เอา
ตัวบอกเลยเรียกหยัง
เอาตากล้องตากล้องส่องหน่อยสิ ส่องหน่อย
โอ้เป็นหยังเนี่ย
เอาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง FC เห็นตัวใดนะครับ เห็นตัวใดนะครับผม คันเห็นกับคอมเมนต์มาได้ครับผม
ชัดเจน
เปิดให้ชัดเจนนะครับ เปิดให้ชัดเจน
เอาตรงๆชัดๆเลย
สามบอครับพี่น้องสามสามบอ
เบิ่งสมองได้ไหมล่ะมีเลข8อยู่
แปดแล้วนั่นมัน83แล้วครับ83เนี่ย3 8 3 1ตัวนี้1 1 1
บ่เบิ่งนี่ลงทางใต้นี่85
8 3นี่8นี่3นี่1ครับผม381พี่น้องฟังนี่ครับ381ครับ381นะครับพี่น้องพี่น้องเห็นตัวใดก็ซอยกันคอมเมนต์มาได้ครับผม แต่สำหรับผมว่าเป็น381ครับผม381นะครับ ลองส่องมาฟังนี่วะ381นี่ก็ ฟังนี่ก็3เด่นนี่3 3 3นะครับพี่น้อง3 3 3ฟังนี่3 3ชัดพี่น้อง3 3นี่ครับ
นี่ไปนอนเห็นไหมเขาถอยมาเหยียบได้ไหนนี่ลุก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 ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
สาม ฝั่งนั้นเห็นเป็น381ครับ ฝั่งนู้นเป็น381นะครับ
อันนี้
ฝั่งนี้มองเป็นเลข3นี่ชัดมากครับ เลข3เลข3นะครับ เอาพี่น้องเห็นตัวใดกะคอมเมนต์มาครับผมคอมเมนต์มานะครับ381 381 381นะครับ เอาล่อรุ่นทูบไปนะครับล่อรุ่นทูบไปนะกันครับพี่น้อง
เลขแปดข้างล่างขึ้นสัตว์เถอะนะหมอ
ครับ สาธุเด้อพ่อปูขออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ขอเป็น
โยอย่างละบ่ว่า
สองตัวล่างนะครับ ขอเป็นสองตัวล่างนะครับ ขอแนวทางสองตัวล่างนะครับปูนะครับ
เดี๋ยว นั่งบ่ทันได้นั่ง
หยิบให้เข่งเข่งปังปังๆเด้อปูเด้อสองตัวล่างอ้าวมื่อนี้สิให้กุมารน้อยนะครับ เป็นผู้มอบโชคอีกหยิบ ปิงปองให้สองลูกลูกปิงปองไปฝากพี่น้องเอาสองลูกเด้อลูกหยิบอ้าวปิงปองลูกแรกนะครับ ปิงปองลูกแรกนะครับ ที่ให้กุมารน้อยหยิบ ส่งโชคให้กับพี่กับน้อง หมายเลข7หมายเลข7ครับ ปิงปองลูกแรกได้หมายเลข7อ้าวขออีกครั้งครับ
จกไม้
เอากุมาร
โอ้ยยังมีแบบกุมาร
เอาลูก เอา
หวย
เอาหยิบ หยิบอีกหนึ่งลูก
จก ไอ้จก
เอาหนึ่งลูกครับ หนึ่งลูก เอาละครับ ปิงปองลูกที่สอง ลูกที่สอง ได้หมายเลข 3 หมายเลข 3
73 จกดูคักเถอะดอก
73 นะครับ 73 สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่าง 73 นะครับ 73 นะครับ สองตัวล่างครับ 73 กะรอลุ้นเลขธูปไปนะกันครับพี่น้อง
ฮอดแล้วบ่ธูปได้
รอลุ้นเลขธูปไปนะกันนะครับผม
โอ้ เลข 9 แล้วตัวแรก
รอลุ้นเลขธูปไปนะกันนะครับ
เออ วันนี้ใจเย็น แล้วก็
เอานะครับพี่น้อง เอานะครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็มาลุ้นธูปไปนำกันครับพี่น้อง ธูปนะครับ ธูป อ้าว โผล่มาแล้วพี่น้อง โผล่มาแล้ว ธูปโผล่มาแล้วครับผม 991 หรือเปล่า 991 915 น่าสิเป็น 5 นะครับ ตัวที่สามน่าสิเป็น 5 เบิ่งอีกสักพักครับพี่น้อง เบิ่งอีกสักพัก น่าสิชัวร์ ชัวร์บ่ 5 5 ชัวร์ ชัวร์ไหม ชัวร์ไหม 915 หรือเปล่า 915 นะครับ เอารอ อดใจรอสักพักครับ ให้มันชัวร์ๆ นะครับ ให้มันชัวร์ๆ 91 เดี๋ยวนะครับผม โอเคครับพี่น้อง โอเค ชัวร์ ชัวร์แล้วครับผม 915 915 นะครับ 915 915 นะครับ 915 อ้าว 915 นะครับพี่น้อง เอาเนี่ยนะครับ พี่น้อง สรุปนะครับ สรุปนะครับ แนวทางสำหรับภูมินะครับ ภูมิเจ้าที่ต้นเพกาเหอ ต้นลิ้นฟ้านะครับ ต้นลิ้นฟ้านะครับผม ต้นเพกาออกช่อเป็นพญานาคนะครับผม แนวทางนะครับ สำหรับธูปนะครับ ธูปนะครับ ได้มาที่ 915 นะครับ 915 พี่น้องก็อย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับผม แล้วส่องที่โคนต้นนะครับ ส่องที่โคนต้น เห็น 381 นะครับ 381 381 81 18 38 นะครับ ย้ำครับผม สำหรับ ปิงปองนะครับ ปิงปองขอสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่าง กุมารน้อยนะครับ กุมารน้อยเป็นผู้มอบโชคนะครับ ได้ที่ 73 นะครับ 73 นะครับ 73 นะครับ นี่แหละครับ แนวทางในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นี่นะครับผม นี่นะครับ แนวทางนะครับผม แนวทางนะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในการเบิ่งในการชมนะครับ ก็ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับ ไปประกอบกับความฝันของพี่ของน้องนะครับ ประกอบความฝันของพี่ของน้องเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากนะครับ เสี่ยงสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมครับ มักกะจัดขัดกะผ่านนะครับผม นะครับผม นี่นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ต้นเพกาพญานาคนะครับผม ในค่ำคืนนี้นะครับผม สำหรับผม มงคล88 Channel ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่เขาได้มาเบิงมาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ให้มีโชคไปกับภูมิปู่ต้นเพกาพญานาคในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นี่ขอให้ได้รับโชคให้เงินเข้ากระเป๋าหลายๆ ปังๆ ให้มีความสุขมากๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ